สวัสดีค่ะ หญิงผ้าไทยค่ะ ภูมิใจในผ้าไทย นึกถึงหญิงผ้าไทยนะคะ เรียกใช้บริการหญิงผ้าไทยนะคะคุณลูกค้าขาวันนี้หญิงมีผ้าฝ้ายออกแบบมาสวยๆเลยค่ะคุณลูกค้าขานี่ค่ะ งามมากคุณลูกค้านี่ค่ะหญิงแต่งมาก็คือเป็นแขนตุ๊กตานะคะ ช่วงนี้ซีทรูแขนตุ๊กตานะคะ จะช่วยยกไหล่แล้วค่ะคุณลูกค้าขาให้ดูสง่างามกับคุณลูกค้า เป็นผ้าจีฟองนะคะ ระบายอากาศได้ดีเนื้อนุ่มมากๆ และก็แต่งนะคะคุณลูกค้าขาเป็นผ้าฝ้ายนะคะ เป็นงาน handmade ทั้งตัวเลยค่ะคุณลูกค้า โดยการทำมือนะคะคุณลูกค้าก็คือการด้นมือนั่นเองคุณลูกค้าขานี่ค่ะ ตามขอบเขานี่นะคะคุณลูกค้างาน detail รายละเอียดของเขาดีมากนี่ค่ะ หรือว่าจะเป็นขอบด้านล่างนี่นะคะ ก็เป็นงานด้นมือค่ะคุณลูกค้าขาในช่วงอกนี่เหมือนกันค่ะนำชิ้นผ้าสวยๆลายสวยๆกับวัฒนธรรมไทยเรานะคะ เอามาโชว์ด้านอกนี่นะคะ เป็นผืนเดียวกันเลยนะคะ ก็คือเป็นงานทอแล้วก็ผ้าฝ้ายตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นผ้าฝ้ายแท้ 100%นะคะคุณลูกค้าค่ะทอมือเช่นกัน หญิงอัดผ้ากาวมาให้เรียบร้อย ซับในให้เรียบร้อยเลยค่ะคุณลูกค้าขาสำหรับเสื้อสวยๆตัวนี้นะคะ อยู่ที่ไซส์ XL ค่ะคุณลูกค้าขาไซส์ XL ก็คือคุณลูกค้าอกที่ 38 40 41 ไม่เกิน 42 คุณลูกค้าขาใส่แล้วสวยเหมาะมากคุณลูกค้าขานี่ค่ะ หญิงขายในราคาที่ 950 บาทค่ะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ต้องการที่จะได้เสื้อผ้าฝ้ายงานคุณภาพ งาน handmade งานทำมือสวยๆอย่างนี้นะคะ รีบโทรมาหาหญิงนะคะที่เบอร์ 093-198-8013 087-219-5678 หญิงมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะคุณลูกค้าขา add ID Line มาได้ทั้ง 2 เบอร์เลยค่ะ ยังไงรีบโทรมานะคะ เพราะว่าเซตนี้หญิงสั่งตัดมาพิเศษ หญิงจะมีไม่เยอะค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ